จานเบรกทางนู้นประมาณจะนี่หมด ครับ จานเบรกห้ามเกินหนึ่งเดือนยังไงก็ต้องเปลี่ยน
อ๋อมันทำไม่เกินหรอกเนาะ
ครับ บาทไปซี่หมดเลย
เปลี่ยนจานบ้าน
เปลี่ยนเปลี่ยนจานแล้วพิดดิสเบรกหน้า
บาทบาทบาท
นี่มือไหนเอ้ยเนี่ยนี่ดูตรงนี้นี่ทางนี้บางนิดเดียว
ครับผม
ต้องดูข้างล่างครับดูข้างบนไหม
ตามมาตรงตามตรงปีเลย
บาท
ตามตรงนี้เลยดิสเบรกครับเบรก
นี่ต้องมือบิดแค่ไหน
บาท
นี่มือบิดไหน
มาอยู่ต่อภาษีพ้อง
เอ้ยเจ
រួចយកតឲ្យតែរួចមើលនេះជ្រាវឡើងណា
อืม อันนี้ได้แล้วครับแน่นแล้วนี่จบแล้วอันนี้ละต้องห้าต้องหมดเลยใคร
โอเค
โอ้ตีอะไรต้องบานปลายเลย
หน่อย
ใบยูไอหอบเซมิโทจากนี้ ต้องหาเยอะใครนะ เต็มใช้ดีครับแน่นแล้วนี่ ใส่แหวนเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยแล้ว
ทำไมตาไปตานี่บะไปเกิดโอ้ยเวียมันโอ้ยจะมาเนี่ยี
อ ไอ้บูทไอ้บูทยางยังไม่ขาดเลยอันนั้นเชื่อมอยู่
นั่นแหละดูไง
ไม่ได้รับหนักอะไรนี่แค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฉย
ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปกับมวยเต้
ครับ
มันหนักแน่เลย
ใช้ได้แล้วแน่นแล้วครับเชื่อมไอ้ไอ้นั่นไอ้ลวดเชื่อมเหนียวอย่างดีแล้ว
เชื่อมเหนียว
ครับอันนี้ใส่หมดแล้วเดี๋ยวตั้งศูนย์ครับ เหลือดิสเบรกหน้าสองอัน โอเคจบ